30ประโยคคำถามไว้ใช้ในชีวิตประจำวันวันนี้ฝ้ามีทั้งหมด30ประโยคคำถามมาฝากทุกคนค่ะโดยที่แต่ละประโยคฝ้าจะพูด3รอบรอบแรกจะพูดด้วยความเร็วปกติให้ทุกคนลองคิดว่าประโยคนี้มีความหมายว่าอะไรหลังจากที่แปลความหมายให้แล้วนะคะฝ้าจะมีการอธิบายโครงสร้างเล็กน้อยให้เราเข้าใจความหมายของประโยคได้ไง่ายขึ้นไม่ได้ว่าจําอย่างเดียวหลังจากนั้นในรอบที่2จะอ่านด้วยความเร็วแบบที่ช้าๆให้ทุกคนลองพูดตาม และครั้งที่3กลับมาพูดด้วยความเร็วตามปกติเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะประโยคที่1 What do you usually have for breakfast ปกติคุณมักจะทานอะไรเป็นมื้อเช้าคะการถามถึงกิจวัตรนะคะถ้าเรามี W S v e s t i o n ก็คือ w h a t ตรงนี้วางไว้ข้างหน้าถามถึงกิจวัตรเราจะใช้คำว่า do you แล้วตามด้วยกริยาที่เราต้องการถามได้เลย What do you usually have for breakfast What do you usually have for breakfast? What time do you usually wake up? ปกติคุณมักจะตื่นนอนตอนกี่โมงคะคำว่ากี่โมงเราก็ใช้คำว่า what time ข้างหน้า What time do you usually wake up? What time do you usually wake up? How often do you go shopping? ปกติคุณไปช้อปปิ้งบ่อยแค่ไหนคะบ่อยแค่ไหนใช้ How often do you go shopping? How often do you go shopping? where do you live คุณอาศัยอยู่ที่ไหนคะ where do you live where do you live what do you do for a living คุณทำอาชีพอะไรคะ what do you do for a living ปกติจะถามแค่ what do you do ก็ได้เหมือนกันมีความหมายเหมือนกันคะ่ะก็คือเป็นการถามว่าคุณทำอาชีพอะไร what do you like to do in your free time ปกติคุณชอบทำอะไรในเวลาว่างคะ What do you like to do in your free time? What do you like to do in your free time? Do you know him? คุณรู้จักเขาไหมคะ Do you know him? Do you know him? What time did you go to bed last night? เมื่อคืนคุณเข้านอนตอนกี่โมงคะการถามถึงเรื่องในอดีตที่จบไปแล้วเราจะใช้คำว่า did ในประโยคคำถาม What time did you go to bed last night? What time did you go to bed last night? Did you sleep well? คุณหลับสบายดีไหมคะ Did you sleep well? Did you sleep well? What did you say? เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ What did, What did you say? What did you say? Can you hear me? คุณได้ยินฉันไหมคะ Can you hear me? Can you hear me? Could you repeat that please? คุณช่วยพูดซ้ำอีกรอบได้ไหมคะ Could you repeat that please? Could you repeat that please? การขอความช่วยเหลือเพื่อนของเราใช้คำว่า could ขึ้นหน้าเป็นการถามขอร้องแบบสุภาพค่ะ Could you แล้วตามด้วย please ด้านหลังก็จะยิ่งสุภาพมากขึ้นเข้าไปอีก Could you speak slowly please? คุณช่วยพูดช้าๆหน่อยได้ไหมคะ Could you speak slowly please? Could you speak slowly please? Could you pass me the ketchup? คุณช่วยส่งซอสมะเขือเทศอันนั้นมาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะใช้คำว่า pass ที่แปลว่าส่งต่อมาให้หน่อยให้เขาหยิบแล้วก็ยื่นมาให้เราคะ่ะ Could you pass me the ketchup? Could you pass me the ketchup? How long have you been living here? คุณอาศัยอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วคะ How long have you been living here? การถามระยะเวลาความยาวนานของการทำสิ่งใดสามารถใช้คำว่า have Been และตามด้วย ing ในโครงสร้างประโยคได้ค่ะ How long have you been living here? How long have you been living here? Have you had breakfast? คุณทานมื้อเช้าหรือ,อยังคะการถามว่าคนคนนั้นทำอะไรหรือ,อยังใช้ have ขึ้นหน้าค่ะ Have you ตามด้วยกริยาช่อง3 Have you had breakfast? Have you had breakfast? Have you finished your work? คุณเสร็จงานของคุณหรือ,อยังคะ have you finished your work? have you finished your work? is everything alright? is everything alright? is everything alright? is this seat available? is this seat available? is this seat available? are you thirsty? are you thirsty? are you thirsty? Are you free this Friday night? คืนวันศุกร์นี้คุณว่างไหมคะ Are you free this Friday night? Are you free this Friday night? Do you mind if I sit here? คุณจะว่าอะไรไหมคะถ้าฉันจะนั่งตรงนี้สามารถใช้โครงสร้าง Do you mind if แล้วตามด้วยประโยคเป็นการขอทำแบบสุภาพคะ่ะ Do you mind if I sit here? Do you mind if I sit here? How was the party last night? ปาร์ตี้เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะการจะถามถึงเหตุการณ์ที่จบไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้างใช้ How was คุณน,น่ะ How was the party last night? How was the party last night? Do you mind closing the door? คุณจะโอเคไหมคะถ้าจะช่วยปิดประตูให้หน่อยการจะให้เพื่อนของเราทำอะไรให้เราบางอย่างสามารถใช้ Do you mind แล้วตามด้วยกริยาเติม์แมนจีได้เลย Do you mind closing the door? Do you mind closing the door? What are you going to buy for your girlfriend? คุณจะซื้ออะไรให้กับแฟนของคุณคะ What are you going to buy for your girlfriend? What are you going to buy for your girlfriend? การถามถึงแผนการในอนาคตเราใช้ Are you going to ตามด้วยกริยาที่ไม่ผัน What are you going to do after work? คุณจะทำอะไรหลังเลิกงานคะ What are you going to do after work? What are you going to do after work? Would you like coffee or tea? คุณอยากได้กาแฟรหรือชาคะ Would you like coffee or tea? Would you like coffee or tea? การใช้คำถาม Would you like จะสุภาพมากกว่า Do you want คะ่ะ Would you like to catch a movie after work? คุณอยากจะไปดูหนังสักเรื่องหลังเลิกงานไหมคะ Would you like to catch a movie after work? Would you like to catch a movie after work? Catch a movie ก็คือไปดูหนังก,กันสักเรื่องหนึ่งถ้าถามถึงความต้องการกระทำอะไรบางอย่างต้องใช้ Would you like to แล้วตามด้วยกริยาไม่ผ่านคะ่ะ Would you like to join us for dinner? คุณอยากจะทานมื้อเย็นกับพวกเราไหมคะ Would you like to join us for dinner? Would you like to join us for dinner? Would you like to go somewhere? คุณอยากจะไปที่ไหนบ้างไหมคะ Would you like to go somewhere Would you like to go somewhere จบไปแล้วค่ะสำหรับ30ประโยคคำถามที่ไฟเลือกมาฝากทุกคนในคลิปนี้ถ้าใครชอบเรียนรู้ในรูปแบบแบบนี้อีกช่วยคอมเมนต์เลข30ไให้ไฟข้างล่างแล้วเดี๋ยวไฟจะทำมาเพิ่มให้อีกเรื่อยๆนะคะส่วนใครที่อยากเรียนรู้วิธีการสร้างประโยคพูดคุยในชีวิตประจำวนัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นคอร์สแพ็คคู่ทั้งหมด45ชั่วโมงในราคาพิเศษ2,499บาทเท่านั้นแถมฟรีอีบ e ุ๊กหนังสือเล่มสีชมพูด้วยนะคะถ้าสนใจสามารถพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างว่าสนใจหรืออินบ็อกซ์มาสอบถามแอดมินได้เลยนะคะอย่าลืมกดติดตามต้ายบน Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะเปิดการแจ้งเตือนต่างๆไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆความรู้ภาษาอังกฤษมีอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ